ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้เป็นการแถลงการจับกุมนะครับ
พลตำรวจตรีชัชชัย วงศ์สนะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วย
กัญชานะครับ ซึ่งจากการบูรณาการของหน่วยงานบูรณาการ
พันตำรวจเอกวิจิตรบุญวรรณผู้กำกับการสอบสวน
ในจังหวัดมุกดาหารเราน้ำบกเรือ
ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่
แล้วก็ตำรวจปกครองนะครับ
ร่วมกันแถลงข่าวการตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภท 5 กัญชา
ได้รับแจ้งจากสายข่าวนะครับที่จะมีการลำเลียงยาเสพติดผ่านในพื้นที่
จำนวน 537 กิโลกรัมรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้า
ของ จังหวัดมุกดาหารนะครับ โดยทางกองกำกับการสอบสวนได้บูรณาการประสานงานทุกฝ่าย
รุ่นรีโวสีเทา ทะเบียน 3 ทบทจจาน
เข้าทำการ นะครับ และก็สามารถเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
5385 กรุงเทพมหานคร 1คัน รถยนต์เก๋งยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นมิราจสีดำ
ก็สามารถสกัดจับ รถยนต์ต้องสงสัยนะครับในเส้นทาง
ทะเบียนกไก่จจาน
ทางหลวงชนบทนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับหลังจากนั้นจึงได้มีการขยายผล
5310 มุกดาหาร 1 คัน รถจักรยานยนต์ 1คันและโทรศัพท์มือถือ2 เครื่อง
นะครับ โดย ของกลางนะครับลำเลียงมากับรถยนต์กระบะ
พร้อมผู้ต้องหา2คนได้แก่นางสาวไพวันหรือก้อยอายุ 29 ปี
ด้านหน้านะครับ จากนั้นได้มีการขยายผลนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนเป็นต้นมาก็สามารถจับกุม
อยู่บ้านเลขที่ 159หมู่ 2ตำบลชะโนดน้อย
รถกัญชา
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
พร้อมผู้ต้องหานะครับ
และนายสหพันธ์หรือหยองอายุ 28 ปี
แล้วเราก็สามารถจับกุม กัญชาของกลาง
ที่อยู่บ้านเลขที่ 136หมู่6ตำบลโพนทรายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งราย
หลังถูกเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกองกำกับการสืบสวน
รถยนต์ของกลาง
ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
นะครับ แต่เราก็จะได้ทำการ
ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าว
ขยายผลเรื่องทรัพย์สินและเครือ
จะมีการลักลอบขนยาเสพติดกัญชาจำนวนมากจากริมแม่น้ำโขงในเขตพื้นที่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารเข้ามาในเขตอำเภอเมืองมุกดาหารในห้วงของวันที่ 23-24 กุมภาพันธ์จนกระทั่งคืนวันที่ 23 กุมภาพันธ์ชุดปฏิบัติการกองกำกับการสอบสวนพบรถยนต์ดังกล่าว และรถยนต์กระบะวิ่งไล่ตามกันมาลักษณะ
ขอถอนตรวจเรียบร้อย
ต้องสงสัยตามที่สายรายงาน
มองเหมือนเดิมครับ
จึงได้จัดชุดไล่ติดตามและทันรถยนต์คันดังกล่าวที่บริเวณถนนลูกรัง
ในเดือนที่ กุมภาที่ผ่านมานะครับเราก็มีการจับ
ทางหลวงชนบท ระหว่างบ้านคำฮีถึงบ้านนาสุขน้อยตำบลโพนทรายอำเภอเมือง
สำคัญ หลายคดีไม่ว่าจะเป็น ยาบ้านะครับ
จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นรถยนต์กระบะ
ก็ กัญชา แต่กัญชาล็อตที่ผ่านมา
ที่แคปหลังเบาะคนขับ
เมื่อสัปดาห์ก่อนจะมีตรา
ซึ่งทราบชื่อนางสาวไพวันหรือก้อย
ใช่กัญชาแต่ล็อตนี้นะครับ แฝงด้วยสีทองอยู่
พบกระสอบถุงสีดำสี่เหลี่ยมขนาด
แต่ไม่มีตรานะครับจากการตรวจของกลางยังมีปัสสาวะ
ขออภัยค่ะขนาดใหญ่จำนวน4กระสอบวางอยู่
อัตราใหม่ยังถือแล้ว
และที่กระบะ ซึ่งปิดคลุมด้วยผ้าใบอย่างมิดชิดพบกระสอบถุงสีดำสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่จำนวน8กระสอบรวมเป็น12กระสอบตรวจสอบเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท5กัญชาจึงได้ประสานฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ร่วมตรวจยึดนำไปตรวจนับพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารรวมกัญชาแห้งอัดแท่งจำนวน537แท่ง
รถยนต์คันนี้นะครับ และที่ทำการ
น้ำหนักแท่งละ1กิโลกรัมรวม537กิโลกรัมจากการสอบสวนนางสาวไพวันหรือก้อย
เป็นรถยนต์
สามารถติดตามจับกุมนายสหพันธ์หรือหยองซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ขับขี่รถยนต์เก๋ง
ของกลางมันอยู่ที่กับแล้วก็เข้าไป
นำทางได้อีก 1 คน ซึ่งทั้งสองให้การรับสารภาพ
ใส่ด้านหลังด้วย
รับจ้างขนกัญชาดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงได้ตั้งข้อกล่าวหา
ที่ปลายทางไปทางไหนครับ
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษ
ระหว่าง
ปลายทาง
ประเภท 5 กัญชาไว้ในครอบครอง
การขยายผลครับ เราสกัดจับได้ก่อนนะครับ
โดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหารดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เป็นเรื่องของการขยายผลการเรื่องของการสืบสวน ที่มานี้แหละ กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้เป็นการแถลงการจับกุมนะครับ กัญชานะครับ ซึ่งจากการบูรณาการของหน่วยงานบูรณาการ ในจังหวัดมุกดาหารเราทหารน้ำบกเรือ แล้วก็ตำรวจปกครองนะครับ ได้รับแจ้งจากสายข่าวนะครับว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดผ่านในพื้นที่ของ จังหวัดมุกดาหารนะครับ โดยทางกองกำกับการสืบสวนครับได้บูรณาการประสานงานทุกฝ่ายนะครับ เข้าทำการสกัดจับนะครับ และก็สามารถเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถสกัดจับรถยนต์ต้องสงสัยนะครับ ในเส้นทาง ทางหลวงชนบทนะครับ ในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับ หลังจากนั้นจึงได้มีการขยายผลนะครับ โดยของกลางนะครับลำเลียงมากับรถยนต์กระบะคันที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ จากนั้นได้มีการขยายผลนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนเป็นต้นมาก็สามารถจับกุม รถนำทางครับซึ่งเป็นรถเก๋งคันนี้พร้อมผู้ต้องหานะครับ สรุปแล้วเราก็สามารถจับกุม กัญชาของกลางนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ปตทได้ทำการตรวจนับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา แล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้2ราย รถยนต์ของกลาง2คัน นะครับ และเราก็จะได้ทำการขยายผลเรื่องทรัพย์สินและเครือข่ายต่อไปครับ เชิญตรวจดูของกลางพี่น้องสื่อมวลชนครับ12 กระสอบนะ537แท่ง
ยกโชว์ครับ
นะยกโชว์เลยเหรอ
ยกครับ
นะฮะนี่ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะใส่
ปทตรวจเรียบร้อยนี่คือกล่องสีทองเหมือนเดิมนะครับ ในเดือนที่กุมภาที่ผ่านมานะครับ เราก็มีการจับกุมคดีสำคัญหลายคดีไม่ว่าจะเป็นยาบ้านะครับ แล้วก็กัญชานะครับ แต่กัญชาล็อตที่ผ่านมา เมื่อสัปดาห์ก่อนจะมีตรา เหมือนใบกัญชา แต่ล็อตนี้นะครับห่อด้วยสีทองอยู่ แต่ไม่มีตรานะครับ จากการตรวจของทางเจ้าที่ปทนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็น ของอัดมาใหม่ยังเขียวอยู่เลยนะครับ ครับรถยนต์คันนี้นะครับ นี่ทางชุดสืบสวนนะฮะได้ขยายผลติดตามเป็นรถนำทางนะครับ สามารถไล่จับกุมมาได้ ผู้ต้องหา2คนก็เป็นคนในเขตพื้นที่ เป็นพวก
แล้วมอเตอร์ไซค์เกี่ยวไหมครับ
และที่ทำการตรวจยึดมาด้วยครับ ก็เกี่ยวเนื่องกับทาง ผู้ต้องหาทั้งสองรายนะครับก็จะตรวจสอบทรัพย์สินต่อ นี่เป็นรถยนต์คันที่ ใช้ขนของกลาง ของกลางมันอยู่ในแคปแล้วก็ผ้าใบด้านหลังนะครับ ใส่ด้านหลังด้วยนะครับทั้ง 12 กระสอบ
นี่ปลายทางไปทางไหนครับ
อยู่ระหว่างการขยายผลครับ
ปลายทาง อืม
ว่าเราสกัดจับได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเป็นเรื่องของการขยายผลทางกองการสืบสวนและชุดขยายผลในเรื่องของ แหล่งที่มารู้แล้วครับมาจากนอกประเทศนะครับ แต่ทีนี้ จะไปถึงไหนอยู่ที่การขยายผลนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ผู้ต้องหาสองคนนะครับมันเป็นคนขับรถคนละคันอย่างนั้นนะ
คนละคันครับนี่รถลำเลียงของกลางนะครับ แล้วขยายผลไปจับคนที่ขับรถนำทาง ครับ
ครับ
ครับตั้งแต่เมื่อคืนมาครับได้ดำเนินการจับกุมและขยายผลตั้งแต่เมื่อคืนมา
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ดูดูดู
เดินว่าดม มันมีกลิ่นไหมล่ะนี่
นี่เหรอ ห่อขนาดนี้
เอาดมดูที่สุดที่สุด
แหกด่าน นิคมที่ได้ใกล้กันก็ไม่ทันดึกแล้ว สกัดไม่ทันไปหลุดไปได้ แต่ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะมากับรถยนต์เหมือนกัน พอไปเจอด่านไล่ไล่ปุ๊บมันตัดออกเส้นอะไรนะ ทางเส้น ไอ้จะช่วงระหว่างเตาถ่านตัดเอาไปละโป่งอะไรนะ อะไรบ้านอะไรโป่งแดงอ่ะตัดออกไปเส้นนึง ทะลุออกไปทาง อะไรนะกำชะอีบึงแดดอะไรทางนู้น มันไปได้หลายทางนะ